สวัสดีจ้า มามากินข้าวนำกัน มีแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มแม่จ้ะ ร้อนๆอยู่ อายฮ้วนๆอยู่ ซื้อสำเร็จจ้ะ แกงปลาดุกใส่ผักกาดดอกใส่ผักส้มผักขม ผู้ใดเคยกินบ่น้อ แจ่วบองนรก น้ำพริกปูทะเลแม่จ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาแซ่บนำกัน มาแซ่บนำกัน เบิ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่จ้ะ อืม มาจ้ะมาแซ่บนำกัน กินไปคุยกันเนาะจ้ะเนาะ อันไลฟ์สดอยู่ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ ผู้ใดกินข้าวงายยังเนาะ มากินนำยายเด้อจ้ะ แสงอยากสะท้อนหน่อยนึงเด้อจ้ะเด้อ ก็เบิ่งอดเบิ่งเอาเด้อ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ๊ะเนาะ น้ำพริกนรก อืม อืม แซ่บแซ่บ แกงไก่ <laughs> สูตรสำเร็จจ้ะ หาคลิปกิน หาคลิปลงไอ้ตอนปลาดุกดูจ้ะ ตอนปลาดุก อายห้วนๆอยู่ ใส่ผักกาดดอก ใส่ผักส้ม ใส่ผักขม จูใจแก้วห้อยละ ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะเนาะ อืม จูใจไว้จากแกงปลาดุกใส่ผักกาดดอกกับไอ้ผักส้มผักขม แกงไก่ใส่น้ำไม่ดอง ซื้อสำเร็จ <laughs> กินไปคุยไปนำจ้ะเนาะ ผู้ใดยังบ่กินข้าวไอ้งายมากินนำกันเด้อจ้ะ อืม กินก็กินซอสลาวๆของมักจั่งซี้ <laughs> ซื้อสำเร็จมาจากเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บ เฮาสลับไอ้ซื้อแหน่เฮ็ดแหน่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยบ่อึดแนวกินจ้ะยายโลดสะออน สะออนแนวกินสะออนผลไม้ กินนำกันเด้อจ้ะแซ่บหลายเนาะเฮาแบบเฮากินแบบพื้นๆบ้านเฮาเฮาก็กินให้เบิ่งแบบว่า อยากให้กินนำกันพู้นล่ะ มันแซ่บแซ่บอีหลี อืม ตอนปลาดุกด้วยอายฮวนๆอยู่ ยายฮ้อนยายฮ้อน แซ่บแซ่บ อืม สะท้อนแสงบ่น้อ พวงอะพวงหยังก่อพวงไข่แหมจ้ะ แกงใส่หน่อไม้ดองใส่หน่อไม้ส้ม กินหยังคันเราลุยมือมันก็แซ่บนะจ้ะเนาะพวงไข่ <laughs> พวงไข่ไอ้ไก่ อืม แซ่บคักแซ่บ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  มื้อแกงผักอันนี้เราก็ใส่ผักส้มผักขมนี่ผักส้มไหม ใส่ปลาดุกไหม กินไปคุยไปนะจ๊ะนะ กลับมาได้อาทิตย์หนึ่ง แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ กินหยังก็แซ่บ แนวกินบ้านเฮานะจ๊ะเนาะจุใจ เว้าให้ฟังแนวกินบ้านเฮาแซ่บซุอย่างนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ไปไสก็บ่ลืมคำพืช สู้อาหารไทยเฮาบ่ได้นะจ๊ะเนาะ อาหารบ้านเพิ่น เว้าสู่ฟังเนาะ อาหารบ้านเพิ่นก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่แซ่บคนละแบบ แต่เฮาใหญ่มากับแนวกินบ้านๆเฮาเนาะ มันก็เลย <laughs> แต่มาเพิ่งสิได้กินจ้ะ แกง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงปลาดุกใส่ผักกาดดอกกับผักส้มผักขมบ้านเฮา อืม จุใจเลยจ้ะ กินไปคุยไป เว้าให้ฟังจะมันแซ่บคักเด้อ จ้ำแจ่วไปนำ อืม แกงพวงไก่ แกงพวงไข่ไก่ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง แกงปลาดุกใส่ผักไอ้กาดดอกใส่ผักส้มผักขม แล้วก็แจ่วบองเนาะจ้ะ โอ้ย เข้ากันคักแซ่บแซ่บจากคลิปนี้พอแค่นี้กันเด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า พากินของแนวกินบ้านๆเฮามื้อนี้จ้า แซ่บคัก <laughs>